บสวัสดีครับพี่น้องสัปดาห์ที่สองนี่ ย่างเนื้อมาขึ้นไปถ่ายคลิปไปเบิ่งครับ พอดี ไม่ได้กินบ่เบิดพี่น้องย่างเสือครับ กับน้ำจิ้ม โอ้ยเพีย ล้วนๆนะครับสุดขมเลยแซ่บครับ เนี่ยบัดนี้ผมเลยเอานี่มารีไซเคิลครับ ครับ รีไซเคิล กะเพราเนื้อครับ กะเพราเสือครับ กะเพราเก่ามันเหลือย่างกินบ่เบิดครับ กินน้ำบักตูมหลายโพด <laughs> น้ำบักตูมหลายโพดขึ้น ย่างใหม่ๆก็แซ่บไปแล้วครับใหม่ๆ แต่ว่า กินไปกินไปมันก็ บ่นี่ปานใดล่ะ <laughs> แต่ย่างพวกย่างมันสิแซ่บนะครับอันนี้เนื้อเสือ ย่างมันแซ่บผัด บ่ต้องปรุงครับเนี่ย ที่กระเทียมใส่แล้ว เดี๋ยวนี้ใส่ครับเนี่ยย่างครับ ใส่พอ กับแกล้มใส่หมู ไฟแล้วครับ แห้งหมด ฝาเขียวครับ โอ้หอมขนาดเลย ซีอิ๊วขาวครับ ปลานิดนึงครับ ทอดหอย ขึ้นมาครับ น้ำใส่หน่อยครับ เร่งไฟหน่อยครับบัดนี้ เร่งไฟหน่อย ปกติผมจะเอาหน่อไม้ดองใส่น้ำครับ แต่มันก็แซ่บอยู่ล่ะแต่มันนี่ อันนี้ก็ดองแล้วไหมครับแม่เฮ็ดจิ้งหรีดใส่หน่อไม้ดองไหมพี่น้องแซ่บคัก เมนูสองเมนูเลยจิ้งหรีดนี่ก็แซ่บเด้ โอ้ยจิ้งหรีดใส่หน่อไม้ดองไหม เลยอันนี้เลยบ่ใส่ซะดอก ใส่กะเพราเนื้อซื่อ เพราเนื้อซื่อครับ เดี๋ยวเพราใส่กัน พอเรียบร้อยแล้ว โอ้ เพราใส่ครับ เพราบ้านๆครับ ที่บ้านสวนนะครับเพรา ตามบ่ได้ครับ ผงนัวครับ คือบอกหรอก มันใส่หลายปานนั้นพี่น้องใส่หลายเดี๋ยวมันสิ เรื่องความพอดีไปครับ ขึ้นมา ครับ ครับพี่น้อง <coughs> สุดยอดเลย โอ้ฮ้อนขนาดนั้นกับแกล้มชั้นดีแล้วเนี่ย สิช้อนน้ำมาจุ่มอยู่ดอกแซ่บปะนี่ ใส่กันหน่อย มันนัวปะเนี่ย กะเพราเนื้อเสือครับพี่น้อง กะเพราเนื้อเสือบ้านๆครับ ยังไฟยังไง ขึ้นมา โอ้แซ่บ ยอดเลย เพราเนื้อเสือครับพี่น้อง โอ้พอดีเลยพี่น้อง แซ่บครับพอดีครับ โอ้ กับแกล้มชั้นดีเลยครับ ชิมรอบสามมัน โอ้สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับพี่น้อง กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆครับบัดนี้ น้ำใส่น้ำไม่ดองมันก็สิ อัน สิเข้มง่ายเพราะ อันไม่ดองมันเข้มอยู่แล้วครับ สู้แล้วแซ่บแล้ว กะเพรา เสือหน่อไม้กะเพราเสือครับพี่น้อง เครื่องชั้นดีเลย แซ่บแซ่บสิกินเพื่อนะครับพี่น้องกินเพื่อเด้อกะเพรา ดูนะกับแกล้มชั้นดีเลย กับกินใส่นี่ครับ แกงจิ้งหรีดครับ มาเลยพี่น้องมาแซ่บๆกันครับมามามาครับ โอ้นี่เจ้านายเอิ้นแล้วอะไรครับ
มาดูนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับบอสสวัสดีครับ
จิ้งหรีดในตู้เย็นยังไม่ตาย
จิ้งหรีดเหรอ
ใช่
ยังไม่ตายเหรอ
ยัง
โอเคไปก่อนเดี๋ยวลุงตามไป
มันออกมาเอง
เหรอ หน่อยครับ สู้เลยพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับกะเพรา เดี๋ยวตักให้จานให้ดู กะเพราบ้านนะครับ จากตรงนี้ เนี่ยกะเพรา โอ้ฮ้อนๆพี่น้องลูกปิดจาน บักเอฟเลย กะเพราเสือครับ สูตรไอซอนครับใส่อย่างละน้อยละน้อยไปแล้วก็แซ่บอีกครับพี่น้อง กินกับน้ำบักตูมโอ้สุดยอดแห่งความแซ่บนะครับผมสิกินเพื่อเด้อครับพี่น้องเด้อครับผม มื้อหน้ามีโอกาสพุ้นนะ ค่อยพ้อกันใหม่ ครับผมสวัสดีครับ